ขอพลังงาน วันที่ 4 มกราคม 2567 ให้กับชาวธาตุไฟ เหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรจะเกิดขึ้น ราชินีไม้เท้า คำแนะนำ ห้าไม้เท้า จะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับ ผู้หญิงนะคะ ในที่ทำงานนะคะ อาจจะเป็นเจ้านายในที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ ราชินีไม้เท้านะ ที่ คุณจะต้องต่อสู้ คุณจะต้องแข่งแย่งแข่งขัน หรืออาจจะมีการถกเถียงกันในเรื่องงานนิดหน่อย แต่ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอให้ใช้เหตุผลข้อเท็จจริงในการที่จะสื่อสารออกไปนะคะ ก็จะ สำเร็จสมหวัง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องงาน